สาธุอาจารย์เข้สัตย์ปฏิญาณไว้แล้วว่าถ้าได้สามตัวนะมีสองกับสามใช่ไหมถ้าได้ถึงสามตัวไม่ว่าจะได้ทั้งสองทั้งสามหรือสามอย่างเดียวอาจารย์เข้จะให้เข้านะอาจารย์เข้จะถวายให้ท่านหนึ่งหมื่น งวดนี้อาจารย์เข้ก็เหมือนกันอาจารย์เข้จะถวายให้ท่านหนึ่งหมื่นงวดที่แล้วก็ถวายหนึ่งหมื่นโดยโดยส่วนตัวนะอ่ะแล้ววันนี้ใคร ซี เอฟ สินค้าตัดทำบุญอีก สามพัน ดีไหมมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะที่รักนะคะ วันนี้ใคร ซี เอฟ สินค้านอกจากจะแถมเลขธูปไปให้แล้วเลขธูปที่จุดเนี่ยนะคะยังจะนะ ซี เอฟ อะไรก็ได้นะนะคะ ซี เอฟ อะไรก็ได้แต่ว่าใครที่รอเลขสูตรนะคะเดี๋ยวรอเลขสูตรก่อนนะที่รักรอเลขสูตรก่อนนะคะอาจารย์เข้จะให้เลขสูตรนะคะ เลขสูตรนี้ให้ฟรีหน้าเพจเลยนะคะนะคะเลขสูตรอาจารย์เข้ให้ให้ฟรีหน้าเพจเลยนะคะ นะ อาจารย์คะเดี๋ยวเอาเลขเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอารหัสลงแป๊บนึงก่อนก็ได้ค่ะ อ่า นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรหัสเดี๋ยวขึ้นเลขให้ให้ฟัง
ขึ้นอย่างนี้นะคะเขียนว่าชุดที่หนึ่งมานะคะชุดที่หนึ่งมาแล้วนะจ๊ะที่รักนะคะสวัสดีอภิมหาเศรษฐีทั้ง แปดพันเก้าร้อย กว่าท่านค่ะตอนนี้ใครอยากรู้ว่าดูเพจจริงอยู่หรือเปล่า แปดพัน กว่าท่านนะที่รักนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ถ้าจะขึ้นเลขให้ตรงหน้าอาจารย์เลย
อาจารย์ชัชจะขึ้นเลขตรงนี้เลยนะคะดีๆแฟนเพจจะได้แคปได้ง่ายขึ้น
ตรงหน้าอาจารย์เลย อ่า
ส่วนใครที่อยาก ซี เอฟ สินค้าและอยากได้เลขเลขธูปที่รักใครอยากได้สองชิ้นต้องให้พิมพ์รหัสแล้วเท่ากับสองเช่นสมมุติว่าอยากได้จี้พญานาคอย่างที่อาจารย์เข้ใส่เนี่ยนะคะ นะคะแต่อยากได้จี้อย่างเดียวต้องรหัสพอพานสองเจ็ดเก้าใช่ไหมที่รักก็พิมพ์พอพานสองเจ็ดเก้าเท่ากับสองนะคะอยากได้ขันน้ำมนต์เดือนหน้านะคะจะเปิดเดือนละหนึ่งรอบเดือนนี้อาจารย์ชัชยังทำพิธีไม่เรียบร้อยนะคะนะเอามาที่ที่รักขา ที่รักขาชุดที่หนึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์ชัชบอกชุดที่หนึ่งนะตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วจ๊ะ วันนี้อาจารย์เข้เนี่ย ยอมมาหาพี่ๆเลยนะคะจริงๆ ขอ เจ็ดพันห้าร้อย แชร์ ตอนนี้ได้ไป สี่พันเก้าร้อย แชร์แล้วที่รักเปิดการมองเห็นให้อาจารย์เข้หน่อยได้ไหมคะ อาจารย์เข้ถามว่าทำไมอาจารย์เข้เลือกเลือกที่จะเรียกไลค์เรียกแชร์ มากกว่าที่จะ เรียกเงิน มากกว่าที่จะเรียกเงินเข้ากลุ่มหรือเข้าซองหนึ่ง เรียกเงินใส่ซองหรือเรียกเงินใส่กลุ่มอาจารย์เข้ไม่มีความสามารถพอนะคะกราบขอกราบขออภัยไม่มีความสามารถพอที่จะดูแลพี่ๆในกลุ่มเฉพาะได้ นะคะ นะคะเพราะว่าอาจารย์เข้เนี่ย entertain ได้เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นแล้วก็บอกกันนะคะนะ อ่าเพจจริงแจ้งเตือนตลอดเลยยินดีด้วยจ้ะพี่จ๋านะคะ ตอนนี้ขอ เจ็ดพันห้าร้อย แชร์ค่ะตอนนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แชร์อาจารย์ชัชเขียนให้หนูหน่อยค่ะชุดที่หนึ่งมานะ พอพานสองเจ็ดเก้าที่รักอย่าพิมพ์มีจุดนะให้พิมพ์ติดกันไปเลยพอพานแล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะที่รักนะคะวันนี้อาจารย์เข้อาจจะพูด ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะที่รักนะแต่ยินดีที่จะมาค่ะที่รักค่ะ นะคะ
อันนี้สูตรสองตัวใช่ไหม
ทันไหม สองตัวสูตรสองตัวให้ฟรีค่ะสองตัวเมื่องวดที่แล้วเข้าชุดที่สามนะ แล้วเข้าชุดที่สามเลขที่เน้นให้ด้วยนะอาจารย์ นะจ๊ะ ทันไหมจ๊ะ
ให้พิมพ์ว่าอะไรนะ
พี่พี่พิมพ์แค่รหัสพอใครอยากได้เลขธูปที่จุดแถมไปให้นะคะเดี๋ยวจะแค่จะประกาศ ให้อีกทีนึงแต่พี่ๆท่านไหนที่เคยรู้นะคะในเรื่องของพุทธคุณแล้วสามารถที่จะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะนะ ชุดที่หนึ่งมาอาจารย์เขียนให้หนูหน่อยค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลาไงครับ
ใช่ใช่ ชุดที่หนึ่งมา ชุดที่หนึ่งมามาขมเมาขมอนขมเมาขมอนนะคะ <laughs> แหมว่าจะไม่ตลกซะแล้วนะ ธรรมดาคนสวยเจอกล้องไม่ได้นะคะ <laughs> ทันไหมจ๊ะพี่จ๋ารักอาจารย์ทั้งสองมากรักพี่ๆทุกคนเช่นกันค่ะ ยินดีด้วยจริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่อาจารย์เข้น้ำตาจะไหลพรากมากที่สุดเนาะเพราะได้กันทั้งสามทั้งสองเลยเนาะ แล้วก็ ที่รับโทรศัพท์ได้ที่รับโทรศัพท์ไหวนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขอบคุณ มีค่าอาหารแม่มีค่าอาหารค่ากับข้าวให้คุณแม่มีค่ากับข้าวให้ลูกมีค่ากับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย มีหนูได้ต่อลมหายใจหนูได้ค่าห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ย มันตะเตือนใจอะที่รักบางอย่างอะนะคะ
ตื้นใจ
อืมมันตื้นตันใจอะมันปลื้มใจมันบอกไม่ถูกนะคะน้ำตามันจะไหลอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะที่รักนะคะ ทันไหมทันไหม ชุดที่หนึ่งสุดปังอ่าพิมพ์ให้หน่อยค่ะสุดปังที่รักพิมพ์ยังจ๊ะตอนนี้ เจ็ดพันห้าร้อย แชร์หรือยังจ๊ะ ห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า แชร์ตอนนี้คนดูอาจารย์เข้ เก้าพันสองร้อย กว่าท่านนะคะสาธุใครกดไลค์กดแชร์อาจารย์เข้เวลาอาจารย์เข้เน้นเลขแล้วขอให้เราถูกด้วยกันนะคะ
แล้วเลข
ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกัน
เลขธูปงวดนี้บอกเลยนะครับ ที่ให้ให้ไปคือ
เลขธูปงวดเนี้ยโหสวยมาก
ซื้อง่ายอ่ะ บอกเลยว่าเลขซื้อง่าย
ซื้อง่ายซื้อคล่องนะคะแล้วก็เลขสวยด้วยนะคะที่รักนะ แล้วก็ตรงกับเลขสูตรของอาจารย์เข้ด้วย พูดง่ายๆว่าสูตรอาจารย์เข้น่าจะกำลังจะ เขาเรียกอะไรนะอาจารย์ สูตรกำลังที่กำลังจะแบบ เข้าอ่ะเข้าที่เข้าทางนะที่รักนะคะชุดที่หนึ่งสุดปัง สวัสดีอภิมหาเศรษฐีทั้ง เก้าพันสองร้อย กว่าท่านตอนนี้นะคะที่คุณรับชมอยู่คือวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะขณะนี้วันนี้นะคะสำหรับใครที่รอเลขธูปแล้วอยากได้ก่อนที่ถ่ายรูปให้แล้วส่งไปในกล่องขณะนี้วันนี้อาจารย์เข้ได้ทำพิธีนะคะจุดธูปเรียบร้อยนะคะทั้งสองแท่งคืออาจารย์ชัดหนึ่งแท่งอาจารย์เข้หนึ่งแท่งนะที่รักนะคะแล้วก็ใครที่ฟังอยู่และมีความรู้สึกว่าอยากได้วันนี้มีเซรั่มไหมเซรั่มก็มีจ้ะพี่จ๋านะคะเซรั่มก็มีนะ ชุดที่หนึ่งสุดปังตอนนี้ภาพเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าชัดเจนขอหัวใจรัวๆหน่อยได้ไหม ชัดเจนขอหัวใจรัวๆหน่อยเนาะ อ่า เลขแรกค่ะ
เสียงเสียงชัดเจน
เลขแรกค่ะที่รักขา ห้า หก ห้าหกระวังกระดกเป็น ห้าเก้าค่ะที่รัก ห้าหกระวังกระดกเป็นห้าเก้าค่ะที่รักค่ะพิมพ์ให้หน่อยค่ะ ห้า หก ห้าหก ระวังกระดกเป็นห้าเก้าสวัสดีมาดามขิมค่ะอยากได้สร้อยนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะปล่อยให้นะคะแต่ว่าวันนั้นวันนี้อาจารย์เคขอถนอมเสียงกับร่างกายนิดนึงนะคะนะที่รักนะแต่จะปล่อยให้ทุกอย่างที่พี่ๆอยากได้เลยวันนี้เต็มหน้าเต็มหน้าโต๊ะอาจารย์เคหมดเลยอาจารย์ชัดนะคะได้ตัดมาให้เรียบร้อยให้น้องแอดมินตอบแชทด้วยพี่จ๋าอย่าตกใจนะน้องแอดมินเนี่ยเขาจะปริ้นใบเสร็จอย่างเงี้ยออกมาก่อนเนี่ย เนี่ยเขาจะปริ้นใบเสร็จอย่างเงี้ยหลังบ้านออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะทยอยตอบ นะคะเขาจะเอาใบเสร็จเนี่ยไปถ่ายรูปให้แล้วก็ส่งลิงก์ให้แล้วก็จะบอกว่าของคุณพี่เนี่ยตอบรับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะทยอยปริ้นใบเสร็จแบบอย่างเงี้ยออกมาก่อนนะที่รักนะคะนะพี่จ๋านะอย่าตกใจนะมันเป็นระบบหลังบ้านอาจารย์แก้ไขระบบหลังบ้านให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่จ๋านะคะพี่ๆจะได้สบายใจสบายสบายนะคะ อ้าวพิมพ์ให้หน่อยจ้า ปีนี้ห้าหกปีนี้ห้าหกหมายยังอาจารย์สถิติ
ยังเลยนะ
เหมือนสถิติห้าหกยังไม่มานะไหนไหนไหนแฟนพันธ์แท้จ๋าปีนี้ห้าหกหมายยัง ห้าหกเป็นเลขที่น่าสนใจนะห้าหกยังไม่มามั้ง
อ๋อเดี๋ยวขออภัยจ้ะ อ่ะยังไม่ได้พิมพ์ไม่จันเลยเมื่อกี้เนี่ยมัวแต่ดูไอ้อันนี้
ห้าหก นะคะ
เดี๋ยวนะ แป๊บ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 
พี่วันนิพาทักเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่ ซี เอฟ สินค้าอาจารย์เข้แล้วนะคะก่อนแกะกล่องถ่ายคลิปวิดีโอไว้ถ้าสินค้าผิดนะคะอาจารย์เข้จะส่งให้น้องๆเขาส่งชดเชยให้นะพี่จ๋านะไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะหรือว่ามันมีแตกมันมีเสียมันมีหายยังไงนะคะถ่ายคลิปวิดีโอก่อนแกะกล่องไว้นะคะอาจารย์ชัชอาจารย์เข้รับผิดชอบทุกกรณีเลยค่ะที่รักขานะคะสบายใจได้อยู่กับอาจารย์เข้นะคะอาจารย์เข้ไม่เอาเปรียบคนอื่นนะคะแล้วก็กรณีที่ส่งของผิดมีหลายคนหลายท่านว่าอาจารย์ถ้ามันไม่ใช่ปี่เซียะทองคำแท้นะถ้ามันเป็นอย่างอื่นเนี่ยนะคะอาจารย์เข้ชดเชยให้เลยโดยที่ไม่ต้องส่งของเก่ากลับมานะที่รักนะคะแต่ต้องมีหลักฐานวิดีโอถ่ายคลิปไว้เท่านั้นเองคนอย่างอาจารย์เข้พูดง่ายนะคะนอกจากสวยแล้วพูดง่ายนะคะกราบขออภัยนะในออเดอร์หลายๆหลายออเดอร์ที่คนแพ็คแพทอาจจะมีแพ็คผิดบ้างนะคะอาจจะมีออกออเดอร์ผิดบ้างกราบขออภัยแทนน้องแอดมินแล้วก็คนแพ็คด้วยนะคะพี่จ๋านะคะนะคะแต่เรายินดีที่จะแก้ไขทุกอย่างเลยค่ะทักเข้าไปในข้อความแชท Facebook นะคะอาจารย์เข้น้องแอดมินดูแลให้จ้ะพี่จ๋านะคะนะจ๊ะได้จ้ะพี่วันนิพาเดี๋ยวเราน้องแอดมินตอบกลับนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวอาจารย์เข้พรุ่งนี้อาจารย์เข้ให้น้องแอดมินดูแลให้นะจ๊ะพี่จ๋าอาจารย์ครับอาจารย์ชัดแคปแคปให้หน่อยค่ะแล้วส่งให้น้องไก่ให้ทีค่ะ ห้าหกระวังกระดกเป็นห้าเก้าที่รักไหนไหนไหนจริงจ้ะอาจารย์เข้เป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดใช่จ้ะอาจารย์เข้เป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะอาจารย์เข้ก็ว่าอย่างนั้นแหละอาจารย์เข้ว่าใช่นะพี่ๆนอกจากจะเป็นผู้หญิงที่น่ารักแล้วอ่ะค่อนข้างออกจะเป็นคนที่มีโง่เฮงและสวยด้วยนะคะ <laughs> นะคะ ตัวแรกใช่ค่ะห้าหกแต่ระวังกระดกเป็นห้าเก้านะคะพี่จ๋าระวังกระดกเป็นห้าเก้านะ มีหลายคนบอกเอ้า ห้าเก้ามันเคยมาแล้วนะอาจารย์ เวลามันมาชั้นล่างมันอาจจะไปขึ้นชั้นบนหรือเวลาบางครั้งมันมาชั้นบนมันอาจจะลงชั้นล่างก็ได้นะที่รักนะ ของอย่างนี้อะไรมันก็ไม่แน่
มันมีขึ้นก็ต้องมีลง นะอาจารย์มันมีขึ้น
<laughs> ทันไหมทันไหมสูตรนี้มีสามตัวสวัสดีพี่นัทค่ะ สวัสดีพี่สุทินจ้าสวัสดีคุณจุธาภาจ้าคิดถึงเหมือนกันจะคิดถึงทุกคนทุกท่านเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างครับนะมีขึ้นต้องมีลงนะ
จ้ะ
มันขึ้นแล้วอาจจะลงมาก็ได้ใช่ไหม
อ่า
ขึ้นไปอาจจะลงมาก็ได้
น้ำทะเลเขายังมีน้ำหนุนเลยน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม่
ใช
นะคะของแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะคะพี่จ๋านะคะอ้าวทันไหมจ๊ะพี่จ๋า ตอนนี้ เจ็ดพันห้าร้อย แชร์หรือยังเนี่ย นะคะเอาบอกไปเลขหนึ่งแล้วนะมีสามหางนะคะชุดที่หนึ่งมีสามหางนะ
แฟนแฟนเพจเลือกช้อปปิ้งตามสบาย
ขาดที่รักขาขาดนะขาดนะ ขาด เลขที่ขาดนะคะยังขาดอีกนิดเดียวค่ะที่รักขา ขาด เจ็ดพันห้าร้อย แชร์นี่ยังขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย แปดร้อยแชร์ค่ะที่รักขานะคะแปดร้อยแชร์สาธุ ใครกดไลค์กดแชร์อาจารย์เคเปิดการมองเห็นให้อาจารย์เคขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะ ทันไหมที่รักขาทันไหม ทันไหม ทันไหม ทันไหมจ๊ะ นะคะทันไหมเอ่ย
ชุดแรกเอาไปก่อนเลย
อ่าชุดแรกนะวันนี้ให้ชุดแรกก่อนเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวตามด้วย
เลขสูตรอะเมื่องวดที่แล้วเนี่ยเข้าชุดที่สามนะที่รักนะคะนะคะ ทันไหมทันไหมทันอยู่ไหม ทันอยู่ไหมจ๊ะถ้าทันอยู่จะไปชุดที่สองขาดอีกห้าร้อยแชร์ค่ะขาดอีกห้าร้อยแชร์จะไปตัวที่สองให้จ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวถ้าอาจารย์แค่พูดอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่ๆจะแชร์แบบโอ้โหคนละสองสามแชร์เลยทีเดียว <laughs> พี่ๆจะบอกอาจารย์แค่น่ารักมากจริงๆอาจารย์หนูขออนุญาตพูดได้ไหมอ่ะ แต่แต่พูดไม่พลาดพิงได้ไหม อาจารย์ชัดเงียบไป
อย่าเลยครับ
หนูจะบอกแค่ว่าหนูปวดสายมาเฉยๆอย่างเงี้ยได้ไหมคะ <laughs> ทันไหมที่รักตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองจะมาแล้ว นะตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองสุดปังนะที่รักขาทันไหมถ้าทันไปเลยนะคะ ตัวที่สองค่ะหนึ่งสาม หนึ่งสามสุดปัง พี่จ๋าใครอยากได้สินค้ารหัสไหนให้พิมพ์รหัสเลยค่ะอย่างสมมุติว่าอยากได้แหวนปีเสียให้พิมพ์รหัสวอแหวนเลขเก้าแปดสิบเก้าบาทเนี้ยเราไม่ต้องพิมพ์ราคานะเราพิมพ์แค่ไอตัวแดงๆไอตัวสีแดงๆเท่านั้นสมมุติว่าเราอยากได้แหวน แหวนวอแหวนเลขเก้าก็คือแหวนปีเสียเนี่ยนะคะให้พิมพ์แค่วอแหวนเลขเก้าอย่างเดียวนะถ้าอยากได้ชิ้นเดียวแต่ถ้าอยากได้สองชิ้นให้พิมพ์วอแหวนเลขเก้าเท่ากับสองมานะที่รักนะคะ หนึ่งสามสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักค่ะ นะคะอาจารย์เข้มาเร็วไปเร็วเคลมเร็วนะที่รักนะคะ หนึ่งสามสุดปัง หนึ่งสามสุดปังนะคะ หนึ่งสามสุดปัง หนึ่งสามสุดปังนะ นะ ทันไหมจ๊ะพิมพ์ให้หน่อยนะคะที่รักนะ หนึ่งสามสุดปัง หนึ่งสามสุดปังโอ้ขอบพระคุณที่รักค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เข้นะสาธุใครเป็นคนหนึ่งในที่ที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันเพจอาจารย์เข้ถูกปิดการมองเห็นอาจารย์เข้ให้ฟรีก็จริงนะแต่ว่าเพจอะถ้าเกิดเรื่องให้อะไรประเภทเนี้ยจะโดนปิดกั้นการมองเห็นอาจารย์แค่อยากถูกเปิดการมองเห็นที่รักขานะคะนะถือว่าเห็นใจอาจารย์เข้นะที่รักนะโอเคไหม โอเคไหมจ๊ะนะคะ
อ่ะ แฟนเพจครับ
หนึ่งสามสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะเดี๋ยววันนี้จะเน้นให้เลขหนึ่ง เอาไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ก่อนเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปทิ้งไว้ก่อนเลยนะที่รักนะดีไหมดีไหมจ๊ะให้เอวลั่นไปซื้อไว้ก่อนเลยนะพี่ๆจะได้แบบว่ามีความรู้สึกว่าอาจารย์มันคุ้มค่าที่รอคอยนิดหนึ่งอาจารย์หายไปไหนมาในวันที่หนูมีความสุขที่สุดอาจารย์หายไปไหนมาทำไมอาจารย์ไม่มาโหยโยฮิวนะคะอาจารย์ก็หิ้วอยู่นะคะอาจารย์ก็ดูไลฟ์สดแล้วอาจารย์ก็หิ้วนะคะหิวข้าว <laughs> วันนั้นอาจารย์ชัดกาเขาก็หิวหิวให้พี่ๆแล้วนะคะนะ <laughs> อืม คนเกือบถึงหมื่นแล้วที่รักวันนี้อยากพูดถึงคนถึงหมื่นจังเลย ทำยังไงถึงจะถึงหมื่นคนมั้งเนี่ยอีกนิดนึง